สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ ก็เที่ยวสุดท้ายครับ เนี่ย ปิดท้ายด้วยชัยน้อยสิบสปีดนะครับ เราจะเอาไปเทอยู่บ้านนะครับ เนี่ยเที่ยวหนึ่งครับ สวัสดียามเย็นด้วยครับ ประมาณ5 โมงเย็นครับผม เดี๋ยวให้ จานเจ อัดเต็มกล่องนะครับ ทุ่งนาครับ ประมาณสัก5 โมงกว่าแล้วนะครับ นี่ฮะรถชัยน้อยครับผม หลังจากกระบะหักก็ ซ่อมแซมเสร็จแล้วครับ วันนี้น่าจะ นอนบอนะครับทีมงานน่าจะนอนบอครับ คนเฝ้าก็คนหนึ่งนะครับ เฮ้ยสองคนสามคนนี่นะครับ ส่วน10 ล้อน่าจะนอน กลับบ้านนะครับ เหลือ แค่ แมคโครนะครับ เจ้าสมิตโมนะครับที่ต้องอยู่ นี่นะครับ ไอ้ตักหนึ่งตักหนึ่งอีทำไมไม่ให้อีกตักหนึ่งวะ เบิ้ลหน่อยเบิ้ล อัน โอ้ยมลพิษครับมลพิษครับนี่ครับ โอ้โห สายควันนะครับ ให้มันทำอะไรของมัน เอา ไปเม ยัง ไม่เรียก ว่า
ผมถามเจ๊ไปทางนี้บ่
ฮะ
เจ๊
เดี๋ยวเราตามให้ก็ได้
ไปก่อนไม่ก่อนนะ
บอก เจ๊รับเลยบ่ เดี๋ยวเรา จะตามชัยน้อย10 สปีดไปนะครับ ครับมาถึงแล้วครับ ชัยน้อย10 สปีดนะครับ เบาเบาลูกพี่เบาได้เบาดี เลยเลยเลย เลย อีกอีก อีกอีก อีก อีก ขวาเลยเฮ้ย มึงพ้น เอ้ย อีกถอย เร็ว ไปแห้งเลย ตั้งแต่ ได้โบมานี่เสียงลั่นเลยครับ เอาดินออกมาให้หมด เอาดินออกให้หมด เร็ว เอ๊ะ มันเหลือหลาย มันยังเหลือ ถอยถอย เอ้ย ควัน โอ้ยมลพิษครับคันนี้ โอ้ยมันยังเหลือ นั่น มันเหลือหลายดิ ถอยถอยถอย ถอยถอย ถอยอีกถอยอีก เนี่ยมันเหลืออยู่เนี่ย เอ๊ยยังเหลือนี่ ดำให้สุดแม่ ยกดำให้สุด เออ หมดแล้ว เบิ้ล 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 มึงฟ้าววะนี่ ไปไหน มึงจะไปไหน ฮะ เอา มึง ฮะ นั่น เดี๋ยว มึงจะรีบไปไหนของมึงเนี่ย เอ้ย เอานั่นมาใส่เลย เร็วๆ เร็วๆ มันเหลือหลายนี่
โอ้ย ลงนะพี่
เร็วๆ อ่ะ
มันบ่ลงเลย
มาเร็วๆ เก็บไอ้นั่นเนาะ เลิกงานแล้วก็ใส่กระบะหน่อย ฮะ
อาจารย์คุณไหน
โอ้ย ไม้เซะมันอยู่ไหนเฮ้ย ไม้เซะล่ะ เร็ว โอ้ย บ่คุ้มเด้นี่ บ่คุ้มเด้นี่
คุ้มเนาะ
บ่คุ้ม เร็ว
ฮะ
เร็วๆ ไม้เซะน่ะ
ไม้เซะบ่ได้เอามา
โอ้ย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาไป เออ เออ มาไหนครับ
ครับ
มาไหนครับ
<laughs>
เออ เร็ว เบิ้ล เบิ้ลโชว์ก่อน เอาเป็น เออ เป็นควัน เร็ว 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 อู้
เรื่องน้ำมันเข้าอีกทีมา
มันบ่เปลืองดอก เร็ว ดูแค่ควันก็พอครับ มลพิษครับ มลพิษ โอ้ มลพิษครับ โอ้
ไอ้เมืองอ่ะ
เอ้ย ไหน โอ้
ตัดคนอยู่บ่ได้แล้ว
ไปไหนครับ
ครับ ไปคาเฟ่ครับ
โอ้ FC ครับ FC นี่ เออ เจอควันครับ นี่ครับบ้านเลยครับ เอาเถอะ เอาลง เอาลง สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ